นะครับ พัดลมนะครับพัดลมก็จะเป็นตัวนี้นะ12 โวลต์ 0.8 แอมป์เป็น DC นะครับ ก็ ตลอก็แค่แกะออกมานะครับวัดกว้างยาวแล้วก็ความสูงนะครับที่มันอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่ เป็นม่านอากาศนะครับเขาจะดูด อากาศจากข้างบนนะครับลงมานะครับมือผมก็ดำเลยนะครับแล้วก็จะมาพ่นออกที่2รูนี้แต่ตอนนี้เนี่ยพอดีผมถอดตัว กรอบมันเนี่ยไปล้างแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับขนาดมือผมยังดำขนาดนี้เลยนะครับก็ค่อนข้างเละนะครับ ก็ไปหาซื้อเปลี่ยนได้นะครับอันนี้เป็นแค่สีแดงกับสีดำนะเหมือนคลิปที่แล้วนะก็12โวลต์ธรรมดาไม่มีตัววัดรอบไม่มีตัว RPM นะครับก็มาถึงก็เอามาเสียบตัวหัว connector นะครับธรรมดาเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยก็หาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับก็ซื้อแล้วก็เปลี่ยนเองนะครับแล้วก็หมั่นทำความสะอาดก็แกะทำความสะอาดซะนะครับนะอันนี้เป็นคลิปที่2นะครับต่อจาก คลิปแรกที่เมื่อกี้ที่ว่า error นะครับ error0 error1 error2 error 3ครบเลยตัวนี้ของวันที่7นะครับตัวนี้นะผมใช้รหัสว่าวันที่7